สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบการรีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้างาน grandista All Might นะครับแต่ว่าเราไม่ได้จะมารีวิวเปรียบเทียบนะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเจ้าสีของตัวนี้ก็คือเป็นสี Two Dimension หรือว่าสีมังงะในบ้านเรานั่นแหละ เราจะมาพูดกันว่าทำไม เจ้าสีมังงะถึงได้รับความนิยมในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะ พอสมควรเลยน่าจะแบบว่า สำหรับตอนนี้ผมคิดว่าสีมังงะนี่น่าจะเป็นหนึ่งในใจของหลายๆคนเลยว่าแบบ ถ้าเลือกได้ก็จะเอาสีมังงะนะครับ โอเคเรามาเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ต้องบอกว่าทั้งหมดที่จะพูดต่อไปเนี้ยมันเป็นจากความคิดผมนะไม่ได้แบบว่าเป็น วิชาการหรืออะไรเท่านั้นนะ ผมก็จะมาสรุป3ข้อนะครับว่าทำไมคนเราถึงชอบสีมังงะมากกว่า ข้อแรกก็คือมันเป็นสีที่เหมือนหลุดออกมาจากในมังงะหรือว่าในหนังสือการ์ตูนของเรานะครับ หมายความว่าเจ้าสีตัวเนี้ยสมมติว่าเราเอาไปวางกระดาษอะมันจะมีความรู้สึกเหมือนว่าเป็นรูปที่ วาดขึ้นมาเหมือนมันเป็นสีที่เวลาเรามองฝั่งไหนก็ตามก็จะเป็นสีที่เป็น2มิตินะครับ มันเลยให้ความรู้สึกว่าเป็นตัวที่เหมือนหลุดออกมาจากในหนังสือการ์ตูนในมังงะของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของ detail รายละเอียดสมมุติว่าถ้าเทียบกับเจ้า2ตัวเนี้ย ยังไงความละเอียดความมีมิติก็ต้องให้ฝั่งเจ้ามังงะเนาะว่ามันค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมากกว่า เจ้าตัวเนี้ยมันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ดูพรีเมียมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถ้าเทียบกับตัวนี้ ถามว่าพรีเมียมแค่ไหนสมมติว่าเป็นงาน grandista นะครับสมมติว่าเราเทียบจากกล่องอ่ะ ก็จะเห็นเลยว่ากล่องของที่เป็นสีมังงะก็จะทำ ดูแพงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งถามว่าดูแพงอย่างเดียวไหมไม่เพราะว่ามันแพงขึ้นจริงๆ ตัวเนี้ยราคา Official อยู่ประมาณ700 บาทตัวนี้คือประมาณ 1,900 2,000 นะครับ ฉะนั้นแล้วความพรีเมียมก็มาคู่กับราคาที่พรีเมียมนะครับ แต่ถามว่าณปัจจุบันนะต่อให้คุณมีเงิน 1,900 บาทเพื่อที่จะไปซื้อตัวเนี้ยตอนนี้มันก็ซื้อไม่ได้แล้วเพราะว่าเจ้าตัวพวกนี้มันจะค่อนข้างหายากนิดหนึ่งก็เลยมีการ resale กันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเรื่องของความคุ้มค่ากับราคาที่เราจ่ายนะครับ ที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเจ้าตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะราคาแพงกว่าตัวนี้ใช่ไหมแต่บางงานต่อให้เป็นคนละสีก็ราคาเท่ากันอย่างเช่นงาน BWFC X SMXP นะครับงานนั้นก็คือราคาเท่ากันทุกสี ฉะนั้นงานนั้นก็เลยทำให้สีมังงะได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยนะเทียบกับสีอื่นๆ โอเคงั้นเราก็มาสรุปกันเลยนะครับสรุปว่าเหตุผลที่เจ้าตัวสีมังงะได้รับความนิยมมันเป็นเพราะว่า หนึ่งเลยคือมันเป็นงานที่ดูมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็เหมือนหลุดออกมาจากในมังงะที่เราอ่าน ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความพรีเมียมของตัว โมเดลนะครับว่าพอมันเป็นสีเนี้ยมันจะรู้สึกเหมือนแบบ อัปเกรดอีกระดับหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของราคาเนาะเพราะว่าบางทีราคาตัวเหมือนกันสีต่างกันดูมีรายละเอียดมากกว่าแต่ราคาเท่ากัน แต่ต้องบอกก่อนว่ามันมีแค่ไม่กี่งานนะที่แบบว่า สีมังงะจะราคาเท่าสีปกติเพราะว่าอย่างงาน grandista งานสุดโปรดของผมเนี่ย บอกเลยว่าราคาต่างกันเห็นไหมประมาณ3เท่า มันก็แล้วแต่ความชอบคนเพราะว่าบางคนก็ยอมจ่ายเพื่อให้ได้ตัวที่ มี detail แบบสีมังงะนะครับ ซึ่งผมก็อย่างที่บอกไปผมโชคดีหน่อยผมชอบสี brush ฉะนั้น ผมก็จะ ได้ประหยัดตังค์อีกนิดหนึ่ง แต่ถามว่าทำไมผมถึงมีออไม้2ตัวแล้วก็มีสีมังงะด้วยเพราะว่าผมเป็นคนที่ดูแอนิเมะเป็นหลักนะไม่ค่อยแบบได้อ่านมังงะแบบทุกตอนนะ ผมเลยรู้สึกว่าเจ้าสีตัวเนี้ยมันจะเหมือนออไม้ในแอนิเมะมากกว่าตัวนี้ตัวนี้มันดูแบบดูจืดไปเลยซึ่งตัวเนี้ยผมได้มาก่อนตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนแรกผมหาซื้อตัวนี้ไม่ได้เลยแบบหายากมากหายากจริงๆแต่สำหรับผมแล้วอ่ะผมไม่ค่อยชอบสีมังงะเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่ มิติ 2D อ่ะมันทำให้ บางทีผมจะตั้งเงี้ยแล้วบิดไปนิดอย่างเงี้ย บางตัวคือมันเสีย posture ไปเลยแบบ หน้าตาเปลี่ยนไปนะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็สีมังงะข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือด้วย detail ที่ทำออกมาค่อนข้างที่เยอะอะบางทีถ้าคนไป custom สี repaint อะไรเงี้ยแล้วทำมันใช้คำว่าไม่สมดุลได้ไหมมันจะทำให้ตัวสีมังงะดูเลอะเกินไปนะครับ คิดได้อีกเรื่องหนึ่งข้อเสียของมังงะเลยนะก็คือ ผมมีความรู้สึกว่าสีมังงะต้องตั้งคู่กับสีมังงะเองนะสมมติว่าเอาสีมังงะไปคู่กับตัวอื่นๆอ่ะมันดูหลุด แล้วมันก็ทำให้ตัวอื่นๆอ่ะดูแบบดูโดนกลืนไปนะครับ ฉะนั้นใครที่เก็บมังงะก็แนะนำว่าเก็บมังงะเรียงกันอ่ะโอ้อันนั้นคือสวยจริง แต่ถ้าสำหรับผมอ่ะสมมติว่าเอาตัวมังงะแล้วก็เอาสีธรรมดาสีปกติมายืนด้วยกันอ่ะ เหมือนมันจะทำให้ตัวนี้เด่นเกินไปเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ไม่สิสำหรับการพูดคุยว่าทำไม สี 2D หรือ สีมังงะเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามมาดูกันว่า ผมจะมารีวิวอะไรกันต่อในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ